สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ฟาร์มสนุก Channel เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก้าพาทุกคนมาอยู่ที่สวนลิ้นจี่ lucky farm ค่ะ อันนี้เป็นสวนของเพื่อนนะคะ นี่เขามีลิ้นจี่สวยๆนะคะ สดๆ แดงๆ แบบนี้เลยนะคะ ออกมาหลายรุ่นแล้วค่ะทุกคน อันนี้รุ่นนี้เนื้อขาวๆฉ่ำๆนะคะ เป็นพันธุ์นครพนม1นะคะ หอมหวานเม็ดเล็กนะคะ เนื้อนี่ฉ่ำมากๆ รับรองว่าใครเป็นสายลิ้นจี่สายผลไม้นี่ต้องถูกใจมากแน่ๆเลยนะคะ ทุกคนคะ แล้ววันนี้ก็จะพาทุกคนมาตะลุยสวนลิ้นจี่พบกับเจ้าของสวนด้วยนะ ดกๆอย่างนี้เลย แล้วก็มีต้นที่เพิ่งติดลูกก็มีนะคะ ยังไม่สุกก็มี เพราะนั้นเก็บกินได้ยาวๆค่ะ สุกไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน นี่ ในสวนก็ร่มรื่นดีนะคะ ใบของเขาก็จะคล้ายๆต้นลำไยนะก้าว่านะเหมือนคล้ายๆต้นลำไย แล้วก็ผลนี่ก็คือใหญ่มากนะคะ ใหญ่โตมากดูสิคะ เทียบกับมืออ้วนๆของก้านี่ผลยังใหญ่เลยนะคะ ว้าว เป็นสวนลิ้นจี่ที่สุดลูกหูลูกตามากนะคะ ทุกคน โอ้โห มันน่ากินจริงๆค่ะ แล้วมันจะเยี่ยมมากๆเลย ถ้าทุกคนได้มากินสดๆจากต้นแบบนี้นะคะ กลิ่นลิ้นจี่อะค่ะ เขาจะหอม แล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะคะสำหรับพันธุ์นี้ค่ะ ว้าว เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกนะคะ ถึง วิธีการดูแลเบื้องต้นนะ รวมถึงการดูแลรักษาการปลูกอะไรเงี้ยนะคะ ในเบื้องต้นว่าทำยังไงถึงได้ผลผลิตดีขนาดนี้ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของสวนแล้วนะคะ เดี๋ยวไปพูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อ สวัสดีค่ะ
ว่าบ่เป็นทุกต้นแล้วบางต้นมันอาจจะบ่เป็น
พันธุ์อิหยังกับจ้าพ่อเนี่ย
นี่นอกข้อหนึ่ง
นพ 1นครพนมเนี่ยบ่อันเดียวกันบ่ที่เพิ่นว่าหลวงปู่จันทร์อิหยังนะ
แมน อันนี้ที่พันธุ์ที่ ปกติต้นตำรับเขาเจ้าเว้ามาเนาะ
จ้า
ต้นมันสิอยู่60 ปีแล้วเด้ต้นพ่อพันธุ์มัน
อืม อืม
บัดนี้เขาเจ้าไปเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวเขาเจ้าอยู่หัวเลยตั้งชื่อให้
จ้า
ก็เลยว่านอกพ่อหนึ่ง
อืม
อันผู้เพิ่นนั่นสวรรคตไปเจ้า
จ้า
ที่เก่าเลยเขาเลยเพิ่นเลยได้
จ้า พี่เค้กมาเก็บ
ก็เลยได้เรื่องมาว่าส่งพระราชทานนั่นนะ
อืมจ้า
พันพระราชทาน
โอ้สอนอันสั้นเก็บอ่ะเหยียบทำไม
หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ โอ้เหยียบแล้ว
ยังทำล่วงแล้วหนูเหยียบนะ นี่เอาลูกนะ
เนี่ย ทางนี้คันแม่นมันแดงจึ้งๆอย่างนี่ก็
โอ้ยอ่อนซ่อนประมาณเดือนใดก็พอประมาณเดือนใดจ้ะ
มาเที่ยว อีกประมาณเดือนหนึงหมดเดือนนี้ละไป
เดือนเบิดเอา
หมดเดือนนี้คือเริ่มเขาก็เริ่มเมษาเนาะหมดเมษานั่นนี่
โอ้ จ้ะ
ไปโทษถามกัน
โอ้ย
ปกติมันเป็นรุ่นนี้ล่ะ
จ้ะ
รุ่นกำลังกินอยู่นี่ล่ะ
เพิ่นว่าอยู่ว่าอันของเพิ่นสิออกช่วงสงกรานต์ปีกายนี่มันก็สงกรานต์ว่ะ
เอ้ยสงกรานต์ บางปีสงกรานต์นี่คนมาเที่ยวพวกครูพวกงูพวกอาจารย์นี่มาถ่ายรูปถ่ายหยังเที่ยว
จ้ะ
มันก็เป็นบ่หลายเนาะก็พอได้ขายนั่น บางอันเขาก็จองมา
จ้ะ จ้ะ
เอาอยู่ในสวนก็บ่ได้หลายคน คันผู้ใดมาก่อนได้ก่อนจังซี่นะ
อืม พรีเมียม
นี่บางต้นนี่สิมันอาจจะมันเป็นปีที่แล้วปีมันก็บ่เป็น
จ้ะเอามันมีการเศร้าเมื่อยเหรอ
ว่ามันเปลี่ยนสลับกันตัวบางต้นมันก็
อืม
มีทั้งต้นนี่สิมีพ่อก็แกงจริงเราก็ติดก่อนเอางานขายจริง
โอ้ยจ้ะพ่อขายกิ่งละเท่าไหร่
นะ
กิ่ง
ขายจริงละ100
กิ่งละ100
เนี่ย มันที่พ่อไปซื้อเอานครพนมกับรักนี่150
หนูก็ซื้ออยู่ตลาดนัด150คือกัน
นั่นแล้ว
<laughs> เดี๋ยวสิได้บอกครูรักไว้
อันนี้เอาอยู่ที่สวนเลยสั่งเนี่ยจังที่สิเฮ็ดออกเนี่ยมาท่านซ้ำเนี่ย
จ้า
ขัดเดียวสร้างไว้เลยจักเบียจักเบียเอาไปทางเนี่ยเดี๋ยวมันออกห้าแล้ว
อืม จ้า
เขาติดก่อนตั้งงานสิ
จ้า
เนี่ยออกห้าขายดอกเฮ็ดไว้หลายอยู่
เดี๋ยวจะเบิ่งหักเบิ่งหัก
เนี่ยมันกำลังออกหลายๆเห็นบ่เนี่ยออกเลย อาลังต้นยังออกหลายนี่มัน
จ้า
คันมันออกหลายๆสิเฮาพร้อมตัดอันนี้ว่าท่านปานใด
อยู่ ในถุงนี่ใส่อหย่างลงไปแน่จ้าพ่อ
แต่นี่พวกกากมะพร้าวที่ยังนี่ล่ะส่วนกากมะพร้าวนี่
คือจังตุ่มตอนธรรมดานะ
แมนคือจังเฮาสอนธรรมดา แต่สิฮู้จักอยู่เนาะเกษตรเนาะ
จ้า <laughs>
ที่เขาเอาขายตามตลาดตามมันร้านค้านี่ล่ะ
จ้า
ที่ปลูกข้าวเพียง อะไรแค่เพิ่นก็ให้เด็กน้อยนักเรียนกรอกถุงให้ตัวเพิ่น
จ้า
ใส่คิดคู่
โอ้ยได้โอกาสเลย โอ้ยห่วงนี่แม่เค้กมึงดู
เป็นโลคนนี้นี่
จ้า
ปกติโลหนึ่งมัน30หน่วยหนึ่งดิยืนนั่นแกโลเลยดิ
แม่นแล้วมันหน่วยบักใหญ่หนึ่งเนาะ
นั่นเนาะ นี่ตั้งกี่ต้นนี่กับพวกนี้
จักปีก็พอเป็นเริ่มเป็นหน่วยตั้งแต่
คันเฮาเอาหน่วยก็3 ปีเอาหน่วยได้เลย
3 ปีเอาหน่วยได้เลย
แม่นเพราะว่าตอนจริงนี่มันสิเป็นอยู่แล้วนะแต่ว่าเฮาน้อยๆเฮาบ่ให้มันเป็น
จ้าแต่ว่าต้นของพ่อนี่6
มันเป็นต้นที่แรก
ปีเนาะ
6 ปีเข้าปีที่7แล้วล่ะ
ปลูกห่างกันจังไดเนี่ยจ้าพ่อ
7ว่ามัน7 คูณ 7เลย
7 คูณ 7บัดนี้พ่อเฮาเก็บแล้วเฮาต้องตัดแต่งกิ่งบ่จ้า
7 คูณ 7 กาไปพุ่นแล้วไปประมาณเดือนกันยาจังสิไปแต่งกิ่งบางปีเฮาตัดกิ่งก่อนนี่มันสิแตกแหนงออกมันสิบ่ออกดอก
โอ
เห็น้บ่ต้นที่พอตัดกิ่งมันท่านมันสิออกงาน้ำงาน้ำหยังสิต้นผ่านมา
อืม อ๋อแม่นอยู่บางต้นอันเป็นพ่วงออกจากต้นเลยบ่ได้ออกจากยอดใบ
บัดนี้ นั่นกันคือเฮาตัดกิ่งท่านเฮาตัดคันตัดก่อนแท้ๆมันสิปรุงออกสิมันสิบ่เป็นแล้ว
จ้า
ก็เลยเทคนิคของมันมันจังบัดนี้ว่าสิตัดรวดเดียว
ต้นอันที่ว่าหนูซื้อมาจากตลาดนัดน่ะหนูก็ปลูกมา6
ท่าน
ปีแล้วเด้บ่ทันเป็นหน่วย
เด้
<laughs> มีแต่ใบเหลี่ยมยาบยาบขึ้น แตกออกแตกออกคนละกี่เลยว่าบ่ต้องรดน้ำมันว่าซั่น
บ่ต้องรดน้ำตัวช่วงหมดฝนนี่ปล่อยมันแห้งเลยเท่านั้นแห้งดี
โอ้ หดยังปีแล้วย่านมันตายเนาะ
ไหว เมื่อฝนบ่ต้องหดเลยกันมันออกคือมันสิเริ่มออกมาเลย บักม่วงนี่พอเขามาแตะหนองกระซ้อน
จ้า
จากบ้านบักหยาจากนั่นทั้งอุเทน
เก็บเอาหน่อยนี่ทางกุดหมักไฟทางหยังคนละจ้ะ
ทั้งกูรถไฟนี่
จ้าเขาเจะปลูกหลายทั้งนั้น
ไปเบิ่งงานเบิ่งสวนเบิ่งกันเลย
จ้า
บักลิ้นจี่มันมาพ่อๆก็เลยเอาบักม่วงมาใส่
อืม
200เบี้ยอะไรอยู่เนี่ยหัวใจ
จ้า
เต็มอิ่มกันเลยละค่ะทุกคนคะหลังจากที่ได้คุยกับคุณพ่อเจ้าของสวนแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาเดินชมสวนต่ออีกนิดนึงนะคะ นี่คือต้นนะคะ นอกจากจะขายผลสดแล้วก็ยังขายกิ่งพันธุ์ด้วยนะคะ พันธุ์แท้ต้นฉบับนะคะ จากนครพนมโดยตรงเลยนะคะ นี่ อาจจะสังเกตว่าบางพวงก็ดกบางพวงก็ไม่ดกนะคะ ก็เขาปลูกแบบอินทรีย์เนาะ เนี่ยค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ เนี่ยกำลังจะแดงแล้วค่ะ หลังจากนี้ลูกเขาก็จะโตขึ้นอีกประมาณ2ระดับค่ะ คุณพ่อเจ้าของสวนบอกมานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ประมาณอีกสักเดือนหนึ่งนะคะ เขาก็จะเต่งตึงใหญ่โตแล้วก็แดงพร้อมรับประทานนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะสั่งในส่วนของกิ่งพันธุ์หรือว่าผลนะคะ ก็ยินดีจัดส่งนะคะ จาก Lucky Farm ส่งให้นะคะ ทั่วประเทศนะคะ ทุกคน สั่งกันเข้ามาได้นะคะ นี่ น่ากินมาก เดี๋ยวเรามาเก็บกินสดๆจากต้นนะคะ มันฟินมากๆเลยนะ เที่ยวไร่ก้าเนี่ยก็ปลูกนะ แต่ว่าไม่เยอะนะคะ ปลูกไว้7ต้น ตายไป2เหลือ5นะคะ ปีนี้ก็เริ่มติดลูกแล้วค่ะ โอ้โห ดูสิคะ นี่ เจ้าของสวนบอกมานะคะ ว่าถ้าเราตัดแต่งกิ่งได้ทันเวลาเนี่ย มันจะออกลูกอย่างนี้เลย มันจะ แทงช่อดอกออกมาตามลำต้นเลยค่ะ มันจะปกติมันจะออกปลายยอดเนาะตามช่อดอก แต่อันนี้ก็คือแทงช่อออกมาตรงลำต้นเลย ดูสิคะ อย่างเท่นะ ลูกโตด้วยนะคะ รสชาติดีหวานหอมค่ะ โอเค เดี๋ยวพาทุกคนเดินชมสวนกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ เก็บติดไม้ติดมือนะคะ กิโลละ120 บาทนะคะ สั่งได้ แล้วก็ต้นพันธุ์เนี่ยต้นละ100 บาทนะคะ ต้นแข็งแรงพันธุ์แท้ไร้โรคนะคะ ผลไม้ปลอดโรคผู้บริโภคปลอดภัยนะคะ คนสวนก็ดีใจนะคะ นี่ ลิ้นจี่นะคะ ลิ้นจี่นครพนม1แต่นี่คือปลูกที่อุดรนะคะ ปลูกง่ายโตเร็วนะคะ ติดลูกตั้งแต่3ปี แต่ว่า ควรจะ ไม่ให้ติดเยอะนะคะ เข้าปีที่ 4-5 นี่ค่อยปล่อยให้ลูกดกนะคะ นี่ จากที่ไปสอบถามมานะคะ โอ้โห ดกจริงๆ นี่เดี๋ยวก็จะเอากิ่งพันธุ์ไปปลูกที่ไร่เราด้วยนะคะ นะถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ เดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้นะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
I think I'd be fine with losing my hearing, 'cause both of my ear canals are still searing from your words. And no, I don't wanna stop interfering, but I wonder if all that's gonna do is make it worse. I think I'd be wrong to blame it all on you. You couldn't have known I wanted more than you could give. And though I never asked for anything from you, I was hoping I would get a little bit closer than I did. I turned into a shoulder you cried on. I never wanted it to go that way. I'm so foolish wasting my time on you, thinking we'd end up together one day. Lady, you can carry on weeping, but your tears gonna hit the floor, 'cause my shoulder won't be there for you no more. Won't be there for you no more.